เบาตัดออกได้สองนั่น
แม่น
สองตัวพุ่น
พ่อคือยาวแท้เนี่ย ท่อกันบ่นี่พ่อไปวัดไป ฮะ
ไปวัดดอกมันอยู่ไกลคันย่างมา
<laughs> บ่แม่นวัดแบบนั้นพ่อไปวัดอันนั้นไป ดอกคนละวัดพ่อไปวัดไป เฮ้ยเนาะแม่เราไปวัดไปนี่ แม่อีพ่อเราไปวัดไป
อือ
เอาก็บ่ไปวัดมันสิท่อกันติ
บักดำไปนำ
บ่มีแนวจีนก็จะบ่ไปวัด
<laughs> หยัง บ่ได้เอาไปเพ้นติ
เพี้ยนไปวัด
โอ้ยบอกให้มาวัดอันนี้โอ้ยเนาะหือเซ็งให้
ให้กูให้ไปอะไรนี่
เอาพ่อสิไพ่แบบใดคะล่ะ
หาเสียบ
เจ้ามันเฮ็ดทางปลายมันยาวๆโลดเฒ่า ทางโค้งมันเฮ็ดสั้นๆ
มาไพ่เขาไพ่ให้มันทอกันเลย เขาไพ่ให้ทอปลายเลยเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจปลายอยู่แล้วเขาสนใจแต่ต่างกก
เพราะว่ามันนั่นมัน เฮ็ดยากคันเฮ็ดเท่ากัน
เอามันต้องเฮ็ดทอกัน
ให้ปลายยาวกว่า